ดูซีอุสหมายจนแทบไม่อยากให้ใครได้เห็นเธอบอกเธอเป็นคนเดียวที่เข้าใจสิ่งที่ฉันเป็นต่อให้ร้อนเธอก็เป็นคนทำไมห,หัวใจฉันเย็นมาก,กร้อยที่ให้เธอไปและมากกว่าล้านเปอร์เซ็นใครมันจะไปคิดว่าเธอจะทำน้ำตากระเด็น <Yeah. S 2> แต่ว่าเรื่องอะไรแบบนี้มันก็ไม่ใช่ประเด็นกูเล่นเหตุตั้งแต่สิบสี่ฟ e ลไล่เจอเดนวายก็คือไลท์ทูมียูไลท์เอเวอร์ดิ้ง หมดมันเฟกกะซาตงกี g ว่าเช h i t นาว่ราเรื่องของเราดัางสองกันจินตนาการเสมอผู้ใจทุกเนื้อประเทศออกอ feel so l e แ i ล a ประเทศนาวไม่คิดว่าเธอจะร้ายยิ่งกว่าซาตานเธอคงจะคิดว่าผมคนนี้มันไม่ขนาดนั้นสี่นายมันควรจะอยู่กับที่ไม่ควรเป็นภาระตอนอยู่กับเธอก็เอาต่เมาเลยไม่ได้ตามงานรักใครไม่เบนอากาศเยค่ ไปฟังดีหูว่าเธอเป็นของฉันตอนอยู่กับเธอมันโลกหนึ่งใบมันกำลังบอกรักเธออยากให้พูดมีเป็นล้านนี่แค่วอมนะอ pray the กล้มองไปบนฟ้าก็มีแต่หมกควันยังคงจะทากับคำเมื่อรักสุดทายก็โลอกกันเธอมีอะไรจะพูดไหมเธอก็กแค่บอกมาขอความที่อยากจะมอบไปให้ก็คำว่าบอก ออกมาบราดถามว่ามึงโอเคไหมเลยหันไปถามมันเธอจะจำกันได้หรือเปล่ากูจะรอจนฟ้าสว่างและเหมือนกับสาดีกูเซพไปคงพาวันหน้ากับฟ้ากับฝนให้เธอไม่เป็นไข้ส่งคำว่ารักไปราวกับฝนแล้วเธอจะเห็นไหมเยอะเพื่อนบอกมึงหรือมันไปดีกว่าเก็บไปคิดมันก็นลำบากอีกไม่ช้ามันคงจะฟ้าสว่างนี่ก็ใกล้เช้าฉันกำลัง เปิดหน้าต่างตอนที่คิดคำหนึ่งหวังเอาไว้สักว่ามันโลกจะพาเราโคจรอ่กลับมาพบกันสักวันหนึ่งกลับไปดูคนที่อยู่ในความทรงจำคิดสมองตอนที่ปากอมควันปล่อยควาคิดถึงเหมืนฉันได้ผ่านบนจะจะชื่อว่าเรื่องในใจเธรู้เรามีบางอย่างตรงกันและชีวิตฉันดำดิ่งมาอนสายสานมนต์ดำพูดอะไรไปเด้ก็ไม่อยากทนฟังพื้นดินหรือท้องฟ้ามันก็มีอาจลงทันแล้วเราก็เป็นทัางหมที่เกิดที่ต้องมันจะเป็นคนทำขอให้เธอได้ทำตามจุดประสงค์ขอให้ชีวิตเธอมีความสุขประสงค์ขอให้ทุกอย่างนั้นมันดีแและะมมมัันนนจดีีกกว่่่่าาใตออออยูบผรรงงคเเืข บอกกับเพื่อนออกมาบราดะถามว่ามึงโอเคไหมและยันไปํามันเธอจะจำงินได้หรือเปล่ารอจนฟ้าสว่างเธอเหมือนซาดที่กูเสพไปผมพาวันหน้าก็บฟ้ากับฝนให้เธอไม่เป็นใครส่งคำว่ารักไปราวกับฝนแล้วเธอจะเห็นไหมเพื่อนบอกมึงลืมมันไปดีกว่า every human gone by